สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องคดีที่ค่อนข้างดังมากเลยนะคะ กรณีนายหน้าอสังหาริมทรัพย์ คุณดอนชาญวิทย์
ครับ คดีที่ก่อเหตุฆ่าหั่นศพคนรัก คือคุณอรนันท์หรือคุณพินใช่ไหมครับ แล้วเอาชิ้นส่วนไปฝังดิน
ใช่ค่ะ เป็นคดีที่โหดร้ายแล้วก็ซับซ้อนมากจริง ๆ วันนี้เราจะมาลองเจาะลึกกันดูนะคะ จากข้อมูลที่เรามี ทั้งข้อเท็จจริงคำสารภาพ แล้วก็มุมมองจากผู้เชี่ยวชาญด้วยค่ะ
ครับ เราจะมาประติดประต่อเรื่องราวกันว่า อะไรมันเป็นแรงจูงใจเบื้องหลังกันแน่ มีการวางแผนหรือเปล่า แล้วประเด็นที่เขาอ้างว่าแบบว่าเลียนแบบจากหนังจากสื่อนี่มันมีน้ำหนักแค่ไหนในทางอาชญาวิทยา
ค่ะ เริ่มจากความสัมพันธ์ก่อนนะคะ คุณดอนอายุ 35 ส่วนคุณพินอายุ 30 คบกันมาประมาณ 3-4 ปี
ครับ ทั้งที่คุณดอนเองก็มีครอบครัวอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ แต่ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์มันเริ่มมีปัญหา ฝ่ายหญิงเขาเหมือนอยากจะตีตัวออกห่าง จุดนี้น่าจะเป็นชนวนสำคัญเลยนะคะ
ครับ แล้วที่น่าตกใจคือ มันไม่ใช่การกระทำที่แบบว่า เกิดจากอารมณ์ชั่ววูบนะครับ
เอ้า ไม่ใช่หรอคะ
ไม่ใช่ครับ มีหลักฐานเลยว่าคุณดอนวางแผนมานาน เป็นเดือนๆเลยนะ
เป็นเดือนเลยเหรอคะ
ครับ มีการซื้ออุปกรณ์เตรียมไว้เลยอย่างเลื่อย มีด ขวาน แล้วก็เสียมด้วย
โห
ยังไม่พอนะครับ มีข้อมูลว่าขุดหลุมรอไว้ล่วงหน้าด้วยซ้ำ
โห นี่แสดงว่าคิดมาอย่างดีเตรียมการสุดๆเลยนะคะเนี่ย
ชัดเจนเลยครับ แล้ววันเกิดเหตุคือ 28 กันยา 65 เขาก็นัดคุณพินมาที่ห้องเช่า
ค่ะ แล้วก็ลงมือตอนที่คุณพินกำลังเล่นโทรศัพท์อยู่ คือแทงเลย
ครับ จากนั้นก็ลากศพไปจัดการในห้องน้ำหั่นเป็น 7 ชิ้น
แล้วที่น่าทึ่งคือความเยือกเย็นในการจัดการหลังจากนั้นนะคะ ทำความสะอาดห้องอย่างดีเลย
ใช่ครับ ใช้สารเคมีดับกลิ่น เปิดแอร์ เปิดพัดลม เปิดหน้าต่าง ระบายอากาศเต็มที่
พอวันรุ่งขึ้น 29 กันยาก็เอารถยนต์ขนชิ้นส่วนใส่ถุงดำไปแยกย้ายฝัง
ครับ ตามจุดต่างๆที่เขาคิดไว้ เช่น ริมถนนประเสริฐมนุกิจ ใต้ทางด่วนฉลองรัฐ เพื่ออำพรางคดี
แต่สุดท้ายก็ไม่รอด ตำรวจตามไปเจอตัวที่ห้องพักวันที่ 30
ครับ แล้วตอนเจอตัวนี่สิครับ เขาดูเรียบเฉยมาก
ใช่ค่ะ นิ่งมาก แล้วก็รับสารภาพทันทีเลย เหมือนมีคำพูดหลุดมาด้วยว่า ไม่คิดว่าจะเกมเร็วขนาดนี้
คำว่าเกมนี่น่าสนใจนะครับ มันสะท้อนความคิดอะไรบางอย่างหรือเปล่า
นั่นสิคะ
แต่คำสารภาพเขาก็สอดคล้องกับหลักฐานนิติวิทยาศาสตร์นะครับ ที่ไปเจอคราบเลือดล่องหนในห้องน้ำถึงแม้จะพยายามล้างแล้วก็ตาม
แล้วแรงจูงใจหลักๆ ที่เขายอมรับคืออะไรนะคะ
ก็เรื่องหึงหวง ความแค้นที่ฝ่ายหญิงจะตีจากนะครับ กลัวว่าแฟนจะไปมีคนอื่น อารมณ์แบบถ้ากูไม่ได้ คนอื่นก็ต้องไม่ได้
โห ต้องการควบคุม ต้องการปกป้องศักดิ์ศรีในมุมของเขา
ครับผม แล้วมาถึงประเด็นที่เขาอ้างว่าเรียนรู้วิธีจัดการศพ หั่นศพ มาจากหนัง มาจาก YouTube เนี่ย
ค่ะ อันนี้ล่ะค่ะที่อยากรู้ มันฟังดูเหมือนข้ออ้างง่าย ๆ หรือเปล่าคะ หรือว่ามันมีหลักการอะไรรองรับจริง ๆ เพราะคนส่วนใหญ่ก็ดูหนังดูอะไรพวกนี้ แต่ก็ไม่ได้ไปทำตามนะ
เป็นคำถามที่ดีครับ จริง ๆ เรื่องนี้ดรตรีรัตน์โพรักษา นักอาชญาวิทยาก็วิเคราะห์ไว้น่าสนใจนะครับ
ค่ะ ท่านว่ายังไงบ้างคะ
ท่านมองว่ามันเชื่อมโยงกับทฤษฎีการเรียนรู้ทางสังคม หรือ Social Learning Theory ของ Albert Bandura ได้ครับ
อ๋อ ทฤษฎีนั้น
ครับ ที่ว่าการที่เราเปิดรับสื่อหรือเสพสื่อที่มีความรุนแรงซ้ำๆเนี่ย แม้จะรู้ว่าเป็นเรื่องแต่งนะ แต่มันก็อาจจะส่งผลให้เกิดการซึมซับพฤติกรรมก้าวร้าวโดยไม่รู้ตัวได้
หมายความว่าการดูบ่อยๆ มันทำให้เราชินชาหรือมองว่าความรุนแรงเป็นเรื่องธรรมดาไปได้หรอคะ
ประมาณนั้นครับ มันอาจจะไปลดความยับยั้งชั่งใจต่อความรุนแรงในใจของบางคนลงทำให้มองการกระทำโหดร้ายพวกนี้เหมือนเป็นทางออก หรืออย่างที่ผู้ก่อเหตุเรียกว่าเกมนะครับ
เข้าใจแล้วค่ะ
แต่มันไม่ได้แปลว่าทุกคนที่ดูจะต้องทำตามนะครับ ต้องมีปัจจัยอื่นร่วมด้วยเยอะเลย ทั้งพื้นฐานจิตใจ สภาพแวดล้อม การเลี้ยงดู
แต่สื่อก็เป็นปัจจัยหนึ่งที่ส่งผลได้
ถูกต้องครับ ความเยือกเย็นของเขาตอนถูกจับก็อาจจะมาจากการวางแผนมาดี หรืออาจจะเกิดจากความชินชาต่อความรุนแรงที่ซึมซับมาก็ได้
พอพูดเรื่องหั่นศพ จริง ๆ มันก็มีมานานแล้วใช่ไหมคะ ในประวัติศาสตร์
ใช่ครับ ในอดีตอาจจะใช้เพื่อข่มขวัญศัตรู หรือเป็นการลงโทษ แต่บริบทปัจจุบันมันเปลี่ยนไป ส่วนใหญ่มักจะเกี่ยวกับการทำลายหลักฐาน หรือไม่ก็การระบายความแค้นส่วนตัวที่รุนแรงมาก
แล้วในสังคมไทยส่วนใหญ่ก็มักจะเชื่อมโยงกับเรื่องความสัมพันธ์ ความรักความแค้นแบบนี้เป็นหลักเลยนะคะ
ๆ ใช่ครับ ส่วนใหญ่เป็นแบบนั้น
สรุปแล้ว คดีนี้ปัจจัยหลักๆ ก็คือความหึงหวงที่รุนแรง การวางแผนอย่างเป็นขั้นตอน แต่จุดที่น่าสนใจและชวนคิดมากๆ ก็คือเรื่องการเลียนแบบพฤติกรรมจากสื่อ ที่ผู้เชี่ยวชาญมองว่ามันมีความเป็นไปได้จริง ๆ ที่การเสพสื่อซ้ำๆจะส่งผลต่อการรับรู้ของเราได้
ถูกต้องครับ มันเหมือนการตอกย้ำว่าสิ่งที่เราเสพเข้าไปในชีวิตประจำวัน ไม่ว่าจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตามเนี่ย มันอาจจะมีอิทธิพลต่อความคิด ต่อทัศนคติ หรือแม้แต่พฤติกรรมของเรามากกว่าที่เราคิดก็ได้นะครับ
นั่นสิคะ ฟังแล้วก็อดคิดไม่ได้เหมือนกันนะคะว่า เนื้อหาข้อมูลหรือภาพต่างๆ ที่เราเปิดรับอยู่ทุกวันนี้มันกำลังค่อยๆ หล่อหลอมหรือปรับเปลี่ยนมุมมอง วิธีคิดหรือการตอบสนองของเราไปในทางไหนบ้าง โดยที่เราอาจจะไม่ทันได้สังเกตเลย ก็น่าเก็บไปคิดต่อดูนะคะ